มื้อนี้ให้ไปไสมื้อนี้
โอ้ยว่ามางานแข่งเรือ
มางานแข่งเรือ
แต่ว่า เขาว่าวันที่17 18บ่แม่นจัง วันที่18 19มาผิดมื้อพี่น้องแต่ว่าสิพาไปเบิ่งน้ำโขง
18 19 พาไปเลาะซะก่อนเนาะเลาะบ้านเนาะ
ไปเบิ่งบ้าน
เลาะเบิ่งบ้านเขาเจ้าเป็นจังได
ไปเบิ่งเพิ่นเตรียมงานแนวใด
เตรียมงานแนวใดเนาะ
บ้านนาสนามว่าซั่น
นาสนามนาสนาน
นาสนาม
สนามเนาะตมมาเนาะ ไปบ้านนี้
ไปเข้าไปเลย ไปมาผิดมื้อ พี่น้อง
ก็ดีคือกัน
ได้มาแล้วก็เลย
ที่ได้สิได้พาเลาะ
ไปเบิ่งสนามเพิ่นสิแข่งเรือ มื้ออื่นเนาะ
มื้ออื่น
มื้ออื่นจังสิพามาเบิ่งอีกเทื่อนึงอีกรอบนึง รู้สึกว่าเพิ่นว่าจะมีหมอลำแม่นบ่มื้ออื่นนี่
มางานแข่งเลยมื้ออื่น
มีหมอลำจริงกลางเว็นแม่นบ่
แม่นบ่มันมื้ออื่นหรือมื้อฮื้อเนาะงานนี่
ฮะ
บ่แน่ใจว่ามื้ออื่นหรือมื้อฮื้อมีลำซิ่ง มื้อเปิดบ่แน่ใจว่าสิมีบ่
บ่แม่นมื้ออื่นบ่
การเปิดมื้ออื่น
เขาก็อ่านป้ายบ่คักเพราะว่าลมมันปลิวมันเลย เบิ่งบ่คัก
เดี๋ยวไปถามชาวบ้านเนาะ
ไปถามข้างใน
เส้นดับเพลิงละง่ายๆเข้ามาง่ายๆ นี่เข้ามาถึงนี่ มันเคยเข้ามานะสนามนี่บ่เคยคือกัน
ตรงไปเลย
บ่ว่าเคยแล้ว
ตรงไปเลย
บ่แน่ใจ
ตรงไปกับส้น
ส้นโค้งบ่
ทางหรือว่าทางแม่น้ำโขงเลยล่ะ
บ่หยุดนี่ลงน้ำโขง
ลงน้ำโขงเลย
บ่ทันเห็น ชาวบ้านก็สิได้ลงไปถามจักหน่อยเนาะ
นี่นะไปถามใกล้ๆพุ่นล่ะ
ถามไปไกลเลย
เพิ่นบ่ค่อยอยู่บ้านกันเนาะ ไปไร่ไปสวนกัน
ส่วนมากในโขงนี่ไปสวนแล้วเนาะดีเด้พ่อใหญ่
ไปเลย ข้างหน้า
มื้อนี้เขาหยุดอยู่บ่โรงเรียนเขาหยุดแล้วบ่ ปกติโรงเรียนหยุดอยู่บ่มื้อนี้
หยุด
ม่วนเขาปิดเทอมแล้วบ่
ปิดเทอม
จักแหละ เด้ผู้ใหญ่เรานั่งหัวเด้เขาเจ้าเตรียม คือบ่ลงไปถามมึงเพิ่น
ถามยังเพิ่นบ่นะ
บ่หันนั่นแหละ
ไป ยาวๆเลย
มันฮอดยังนี่มัน
ยังลงไปเลย
ยังแม่นบ่ยังมีไกลเติบซะ ตรงนี้บ้านมันเป็นบ้านนาสนามอยู่บ่
สนาม
แม่นอยู่บ่ช่วง
มันมีหลายกลุ่มอยู่เด้อ
บ่ แสดงว่าพุ่นละ
ลงไปเลยไปเบิ่งหิมโขง
โคกตัวนี้คุมนอก
เบิ่งว่าเพิ่นจัดงานไปฮอดไส
โอ้เขาก็งามขนาด บรรยากาศข้างทางก็งาม เป็นเงียบๆจังได๋บุล่ะ
บ้านงามเนาะ
แต่บ้านนี้ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านเด้อนี่เด้อหมู่ที่3หมู่ที่3
ไปเลย ไปเบิ่งจุดสนามแข่งเรือก่อนเพิ่นสิมาซ้อมบ่
เตรียมการอยู่มั้ง ไปทางไหนล่ะบัดนี้ ตรงไปเลย
ไปเลย
แม่นบ่ ตรงไป
เลย ตรงไปเลยเลาะโขง โอ้ชุมชนบ้านเก่า
ไปเลาะโค้งนี่เนาะ
เป็นชุมชนบ้านเก่า
เออ
แม่นบ่
มันสิแม่น
ซอย200 ปี
อ๋อผมเอาไปเบิ่งอยู่ซอย 200 ปี
ซอย 200 ปี ชุมชนบ้านเก่า
โอ้เราไปย่าง เอาทางซ้ายหรือขวา
ฮะ
ซ้ายหรือขวา ไปทางไหน
ขวาขวาขวา
ฮะ
อันนี้เดี๋ยวไปทางวัดไปทางวัดไปเข้าวัด
ทางไหน ทางไหนทางวัดนี่บอกไปวัดก่อนเนาะ
เดี๋ยววัดใช่ใช่ใช่
โอ้นี่เด้นี่บ้านเก่าเด้นี่
บ้านเก่าเด้นี่
โอ
บ้านเก่า 200 ปีพุ่นนะ
้ เพิ่นยังอนุรักษ์ไว้อยู่เด้ บางที่ที่นั่งเบิ่งอันวางนั่งเล่น
ว่าอยากรู้ว่าสนามแข่งเรือเพิ่นอยู่มุมใดนะ
เออ
โอ้ นี่ก็ได้นี่ เรื่องของคือกันแต่ว่าอยู่ทางไปทางนี้มีบอก เข้าไป โอ้วัดเป็นงาม โอ้มันยัง มีทางเข้าอยู่บ่ล่ะ
นี่
เข้าได้บ่
ได้
เข้าได้เนาะ
เปิดอยู่
ยังบ่ได้ไปเข้าซอยทาง
นี่เด้ นี่เพิ่นมา
โอ้นี่เพิ่นสิจัดงาน
จัดโอ้เพิ่นจัดงานอยู่นี่ตัวนี้ นี่เนาะ
กำลังเตรียมกำลังเตรียม
โอ้จอดไว้นี่ก็ได้ตัวนี่เนาะชั่วคราว
พุ่นแล้วไปทางพุ่นเลย
พุ่นเลยบ่โอ้ลงพุ่นเลยบ่ โอ้นี่เพิ่นเตรียมแล้วนี่
อ๋อโจ้ตึมๆมื้ออื่น
โจะจึม
มื้อนี้มาบ่ถือมื้อบ่แม่นมื้อแข่งเรือ
แล้วมื้ออื่น เออ
แข่งเรือพรุ่งนี้
เพิ่นมาลงแล้วเนาะ
นี่มันจอดไป
เพิ่นสิจอดอยู่ข้างนอกนี่แหละนี่เนาะให้เราไปแน่เด้อไปแน่เด้อ มันยังเอายังมาลงเนาะนี่
โอ้ข้าวหลาม
เจ้าคือบ่เลยเข้ามา
แบบเขมราฐเลยนี่เนาะ ลำสิงลอยน้ำนี่แหล้วนี่ เนาะโอ้ยบรรยากาศเย็นขนาดเนาะ
บรรยากาศดีเนาะ
อากาศเย็นดีขนาด
เลย เป็นศาลาจังได๋มองศาลามองเพิ่นสิอันนั้นบ่ใช้จุดอันนั้นน่ะโอ้พุ่น เส้นชัยอยู่ทางพุ่น
เส้นชัยอยู่
แสดงว่าศาลาพระลำสิอยู่พุ่น
แม่นบ่
ย่างไปเบิ่งจักหน่อยบ่
เอาติ เอา
ขนมปังปิ้ง
ไปซื้อมาแต่ไสนี่โอ้มาขายโอ
มาขาย
้เดี๋ยวเอ้ย
ถุงละ 15 บาทจ้ะ
เออยังพัน
ขายจักบาทก็
15เบิ่งเอาซอยน้องเขาจะมา
15 บาทอ้าวซอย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 
ซอยเพิ่น
ซอยผู้ละอันมานำกันบ่
อันเนาะ คนละอัน
จ้ะ
โอ้มานำกันเนาะอันนึงก็พอละกินคนละอันเพราะว่ากิน
โอ้ มื้ออื่นล่ะเฮ็ดมาหลายๆคนสิมาหลาย
เพราะว่าเขากินของมาแล้วโอ้มีเหรียญอยู่มั้งนี่เพิ่นจะบ่อยากทอดนี่เนาะ
เอาแนวหวานๆนี่ดอกเขาแนว
เอาตัวใดก็ได้ ซอยน้องอันหนึง
มีบ่มีบ่ออกให้ก่อน มีบ่
มี
จ้ะอันนี้ก็เป็นหมูยองพริกเผา
โอ้
อันนี้เป็นหมูไอเป็นพริกเผา
โอ้เอาโอวัลตินเอาโอวัลติน
ไส้กรอก ขอบคุณค่ะ
เออไปขายดีเด้อ
ขายมันมาเลย
นี่เนาะ ขนมปัง
อุดหนุน ร้าน
อุดหนุนน้องๆเนาะน้องๆหลานๆเขา
เด็กหน่อยปิดเทอมบ่มีหยังก็มาหาเลาะขายเนาะ
ขายเนาะ
เลาะขาย
คนขยันคนขยัน
มื้ออื่นก็จะหลายมื้ออื่นคนจะหลายจะขายดี
บ่ที่หลายเนาะ ไปย่างต่อแม่นบ่
แข่งเรือไทยลาวเด้อ
มีอยู่พุ่นบ่ท่าอยู่พุ่นบ่
อันนี้ท่าพุ่นบ้านบักใจพุ่นเด้อ
โอ้มีเรือยอดพร้อมบ่แนมเห็นขาวๆ
ใช้เรือยอด
พุ่นแล้ว
เออแม่นแล้วเขาก็มีคือกันเด้อเห็นว่าลาวเขาก็พัฒนาคือกัน
สีขาวๆ นี่เนาะ
บ่ว่าเรือยอดเรืออิหยังเขาก็มี
นี่เนาะ
เรือเขมราฐนะ
นี่เนาะ
มันกว้างกว่าเขมราฐเด้มันลงหลายกว่าเขมราฐเขมราฐยังจ่อๆ
กำลังมาลงบูธกันแหละเนาะ มาลงบูธกันแล้วนี่เนาะ มื้อนี้ครับ โอ้นี่
มื้ออื่นก็ม่วนยาวยาวเด้อดังเด้
มากล้วยแสดงว่าเพิ่นสิมาทอดกล้วยขายนี่
อดังเด้อกึกกึก
โอ้ข้าวจี่เนาะข้าวจี่บ่
ขอที่ เวลาทั้
มื้อนี้
งเวทีหมอลำทั้ง
โอ้เพิ่นเฮ็ดหยังเบิ่งดูเพิ่นเฮ็ดหยังอ่ะ
เฮ็ดอีหยังบ่ล่ะ จะเฮ็ดอีหยังล่ะ
ไปถามเพิ่นดูไปถามเพิ่นก่อน เฮ็ดหยังเนาะเฮ็ดหยังเนาะ ฮะ
ขยายพันธุ์
แม่นเนี่ย
ขยายพันธุ์
แม่นหยัง
ขยายพันธุ์ออกเซลฟี่เซลฟี่นี่
อีหยังอีหยังอ่ะ
เม็ดผักช
โอ้เม็ดผักชี
ี อันนี้เม็ดผักกาดหิน
โอ้ประเภทพืชเนาะ
จ้ะประเภทเม็ดเมล็ดพันธุ์เมล็ดพันธุ์
โอ้
เตรียมเมล็ดพันธุ์แจกหรือ
เมล็ดพันธุ์
เตรียมเมล็ดพันธุ์ตอก
ขาย
เพิ่นจะมาแจกบ่
ให้ลูกค้า
บ่เพิ่นสิ
ขายแล้วเนาะโอ้ยไผสิมาแจก
<laughs> โอ้ยเดี๋ยวมาสิแจก เออเนาะ
มีจาก10บาท
โอ้ไก่โค้งต้องมีเมล็ดพันธุ์
จังหน่อย
นี่เนาะ
เมล็ดพันธุ์ผักชี
ก็ปลูกกันเต็มโขงเลย
ปลูกกันเต็มโค้งเลยเนาะ
หอม
ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มัน
จ้ะ
แข่งเรือแล้ว
อ๋อแข่งเรือแล้วเนาะ
มันเลยบ่ค่อยได้นะ
ผมมามื้อนั้นจักเพิ่นปลูกอยู่หั่น
พามาหลอกเนาะ
ปลูกดาวเรืองมันจักผู้ใดแต่เราเอาไปขายถนนคนเดินดี
โอ้
อ๋อ
ๆนี่ปลูกมุมนะข้างวัดนะผมลงไปดาวเรืองก็ปลูกหลายหลาย
อัน ไผก็
ที่การเพิ่น มื้ออื่นมีหยังในมื้ออื่น
มื้อนี่มื้อเปิดงานจ้ะ
เปิดงานมีหยัง
เช้า
ยามมื้อเช้ามีหยัง
สะพานลอยนั่นหมอลำนั่นอันเวทีลอยน้ำ
ช่วงเปิดงานมีหยังบ่มื้อเช้า
มีจ้ะ
มีหยังแหน่
พวกนางรำ
นางรำ
บ่ดูอบตมีหยังแน่
มีนางรำบ้านและโรงเรียนแน่หยังแน่นี่ล่ะ
โอ้โหนี่คุณอบต. บ่ โอ้
ลำอยู่ไสลำอยู่ไส
นี่ค่ะมองนั่นนะคะ
โอ้วาง
มองจุดที่จะบ่กำลังเฮ็ดนะ
โอ้ไอ้จุดเส้นไส้นี่บ่
จ้ะบ่
ใส่ไปอีก
เส้นไส้ไปอีก
กองอำนวยการจ้ะกองอำนวย
กองอำนวย
อ๋อกอง
การ
การ
อำนวยการเพิ่นแถวนั้น
กองอำนวยการ
เส้นไส้เลยไปไป
แถวที่เฮาย่างไปมันจักหน่อย
เรือมองเรียงเรือ
จะถึงนรขมาเด้อจ้าเด้อ
ครับ
โอ้จักโมงเนาะเพิ่นเปิดฮะ
ตั้งแต่เช้าจ้ะ
ห่วยมาทันบ่เช้า
2 โมง
มันสิได้มาแต่เช้าเด้นี่
มาแต่เช้าแล้ว
แต่ว่าพนักงานเพิ่
2 โมง
แต่ว่า
นมาโมงครึ่ง
กว่า
สิมีลำซิ่งมื้ออื่นกลางเว้นเนาะ
โมงครึ่ง
จ้าแล้วก็มา
แต่มื้อฮื้อเด้มีบ่ลำซิ่ง
นี่จ้ะรอบชิง
โอ้ลำซิ่งมีสองมื้อเด้อพี่น้อง
มื้อวันอาทิตย์
มาม่วนๆนำกันโอเคเลย
หมอลำซิ่งเขามีจักมื้อ
บอกว่าสองมื้อ
สองมื้อเลยลำซิ่ง
โอเค
เสาร์อาทิตย์จ้ามื้ออื่นเปิด
เสาร์อาทิตย์
ครับ
ลำซิ่งนี่ประมาณจักโมง5 โมงบ่
เบิดมื้อบ่
เอามาแล้วยามใดก็เบิ่งยามนั้น
เริ่ม
เออประมาณ 3-4 โมง
เริ่ม เนาะ
จักโมงก็บ่ทันได้ฮู้นำเพิ่นนะ
อ๋อก็บ่ฮู้เนาะ
ก็สิประมาณเดียวกับพวกเปิด
เปิดงานแล้วเนาะ
งานแล้วจ้าเปิดงานแล้ว
อ๋อ
ผู้ใหญ่บ้านเราอยู่เปิดงานแล้ว
เปิดงานแล้วก็
สองมื้อจ้า
มื้ออื่นจังมายาวนำกันพี่น้อง
เออ มื้อจะมาม่วนนำกันมื้ออื่น มื้ออื่นเดี๋ยว
ครับ
มาเชียร์
โอ้
มาเชียร์หมอลำ บรรยากาศนี่คือสิบ่ฮ้อนเนาะมื้ออื่นนี่เนาะเพราะว่ามันลมดีขนาดนี้ ลมดีขนาดนี้เนาะเพิ่นมีป้ายบอกพร้อมนี่เนาะ บ้านอุบงนี่ไปทางซ้ายบ้านแก้งเกี้ยง บ้านนาเมืองนี่ต้องไปทางขวามือ เทศบาลตำบลเขมราฐเนาะทางขวามือนี่ล่ะ เพิ่นว่าเพิ่นวางบุตรขายของนี่ทีละยาวตามลำโขงนี่แหละเนาะ
การเพิ่น
ของหน่วยการเพิ่นอยู่ตรงนี้เนาะ
จะเปิดงานแต่เช้าว่าซั่น จักเช้าส่ำใดบ่จักแต่ว่ามาเบิ่งก่อน ของอำนวยการ ทั้งหน่วยไปทั้งนี้ทั้งหน่วยนรปเขมราฐเนาะ
โอ้อากาศดีขนาด ลมเย็น
ลมพัดอีหลีโอ้ศาลาก็พุ่นเป็นตามานอนเว้นแท้เด้ เป็นตานอนเว้นคักขนาดเลย ลมพัดเย็นๆจากแม่น้ำโขงขึ้นมา โอ้เขาจะตื่นเป็นหยังเขานอน นอนจั่งไปต่อ
นอนก็จะไปต่อบ่
บ่ได้คันนอนแล้วมันสิ
<laughs>
บ่ได้เด้มันสินอนนั่น บ่ได้ไปฮอดตลาดเด้อหั่น
โอ้นี่ที่พักที่พัก
ของอำนวยการ
เลี้ยวที่พักจักก่อนจักหน่อยนี่เอาให้ย่างเข้าไป
จั่งใด
จักหน่อยก่อน โอ้โห
คันเดี๋ยวเขามานี่ก็สิอยากนอนนะมันลมเย็น
โอ้จะเป็นลมเย็นดีขนาดเนาะนี่
เบิ่งวิวก่อน
นี่ดิ
โอ้
อ่อนนะ
โอ้พี่น้องอันเห็นบ่เสาอันสองเสานั่นเสาหยัง
นี่เนาะ ใส่
ฮู้บ่ฮะ
โอ้ใส่เบ็ด
นี่สองเสาหิมฝั่งนี่ใส่เบ็ดจั่งใดสิอันบักใหญ่
เอากระเบ็ดตัวนั้นบ่
ฮู้บ่ นั่นเด้อฮะนั่น
เฮ็ดหยัง
เสาน่ะ
เฮ็ดหยัง
เสาเรือเด้อฮะ
เอาเรือ
แม่น ยามนั้นเขาจะเอาเรือมาผูกไว้ปลายไม้ไผ่นั่นล่ะ
มันสิอยู่บ่
อยู่ ตั้งแต่โบราณเพิ่นก็สิเฮ็ดจั่งซี้ล่ะผูก
แม่นบ่
เวลาน้ำขึ้นมันก็สิขึ้น น้ำลงมันก็สิโยนปลายไม้ลงนำอันนั้น
เด้ โอ้
เรือก็สิบ่ค้างโคกหั้นนะ
โอ้เรือยอดอีหลีเด้อหั่นว่าบ่ได้เว้าเล่นเด้อหั่นแล่นไปหั่น
เรื่อย
ฝั่งลาวหั่นเรือยอดเด้อหั่น
ไกลๆพุ่นเนาะ
เออไกลๆขาวๆหั่น
ขาวๆเนาะ โอ้เรือยอดอีหลีเว้ย
โอ้ ทางใดเนาะมาเที่ยวเนาะ
เรือนี่แหละเรือตรวจการทางฝั่ง
แม่นบ่แม่นบ่
สปป.ลาว เรือตำรวจน้ำเขาบ่
มาสิงามแต่เลี้ยวเบิ่งหั่น
งามได้
เรือตัวแนวนี้มันบ่แม่นเรือสิมาแล่นไล่ตรวจการคนเด้นี่
อย่าประมาทเด้
เรือคนมาเที่ยวเด้เรือตรวจการนี่มันต้องแบบคล้ายๆแบบเรือบ่มีหลังคาแบบเร็วๆ
บ่สิมีอีกแบบหนึ่งแบบนี้ล่ะ
บ่
มีเรดาร์เรหยังอยู่เทิงเรือเห็นบ่เรดาร์เทิง
อ๋อ โอ้ปานนั้นบ่
อุ้ยอย่าประมาทเพิ่นเด้อ
บ่ได้ประมาทว่า
พี่น้องข้างบ้านเฮานี่
ในโค้งนี่บ่น่าสิเอาเรือขนาดนั้นมาแล่นมั้ง
คักสิได้หน่วย
ในทะเลคืออยู่
ตำรวจน้ำเพิ่นก็สุดยอดคือกันเด้อ
บ้านหยังเลยตรงนี้ คิดว่าบ้านหยัง
จังหวะ
ทางบ้านทางพุ่นเพิ่น
ก็ลืมถาม
คันได้เบิ่งก็คอมเมนต์มาให้เด้อบ้านหยังทางนี้เนาะ นี่เนาะ กองอำนวยการเนาะอยู่ตรงนี้เนาะนี่เนาะ การเพิ่นอยู่นี่เนาะ โอ้ยัง มีเลยไปผู้นี้เนาะตั้งร้านค้านี่ ครับ ใส่แล้วเส้นไส้อยู่ใส่เส้นไส้อยู่พุ่นโอ้ยังไกลเติบอยู่นี่เนาะ โอ้ โอ้ เส้นไส้ยังไกลอีกได้พุ่น อ๋อนี่เต็นนี่ แต่ว่าได้ติดธงเนาะ โอ้นี่เนาะ ตรงนั้นพอดี เนาะ เพิ่นกำลังพายเรืออยู่นะยาเบ็ดมั้งน่ะเนาะ ครับวันนี้ก็พามาเลาะ บ้านนาสะนามเนาะ
ครับบ้านนาสะนาม
สนามก่อนแข่งเรือเนาะมื้ออื่นมันสิแข่งเรือก็ ไปมาก็ตรงเข้ามาเลยเนาะมาตรงวัดนี่แหละเพิ่นจัด แข่งอยู่ตรงวัดนี่เนาะมาเบิ่งหมอลำซิ่งมื้ออื่นเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็พาเลาะเบิ่งจักหน้อยพอเป็นพิธีเนาะ แต่มาขอคลิปไว้ตรงนี้แหละครับเดี๋ยวมื้ออื่นเราค่อยเจอกันใหม่เด้อครับเด้อผู้ใดมาแต่เจอกันทักทายกันได้เด้อครับ เดี๋ยวมื้ออื่นค่อยเจอกันใหม่สวัสดีครับ